สวัสดีครับเด็กๆมาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ อ้าว พร้อมแล้วเด็กๆมาเตรียมหนังสือนะครับ หนังสือก็คือหนังสือวิทยาศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นั่นเองนะครับ เอาหาเจอไหมครับเด็กๆถ้าหาเจอแล้วก็ไปกันเลยนะครับ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ เรื่องการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ อ้าวตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อที่2แล้วนะครับ เด็กๆเปิดหน้าที่7ได้เลยนะครับ หัวข้อที่2ก็คือ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับใช้ในการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพราะสามารถช่วยให้เราค้นหาความรู้ต่างๆได้อย่างเป็นระบบ อ้าวเด็กๆเปิดมาหน้าที่10ก่อนนะครับ หัวข้อก็คือ ทักษะการวัดนะครับ ทักษะการวัด เป็นการเลือกใช้และการใช้เครื่องมือทำการวัดหาปริมาณของสิ่งต่างๆออกมาเป็นตัวเลขได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมและบอกเหตุผลในการวัดได้รวมทั้งต้องบอกหรือระบุหน่วยของการวัดได้อย่างถูกต้อง เครื่องมือที่ใช้สำหรับการวัดเช่นไม้บรรทัด ไม้เมตรตลับเมตรใช้วัดระยะหรือความยาว นาฬิกาจับเวลาใช้วัดเวลา เครื่องชั่งใช้วัดน้ำหนัก เทอร์โมมิเตอร์ใช้วัดอุณหภูมิ กระบอกตวงใช้วัดปริมาตรของของเหลวนั่นเองนะครับเอาเด็กๆดูรูปภาพตัวอย่างนะครับ ภาพที่1ก็คือภาพของอะไรเอ่ยรู้จักไหมเนี่ย เอาภาพตลับเมตรนั่นเองนะครับเอาภาพที่2นะครับดูในนี้อาจจะไม่ค่อยชัดให้เด็กๆดูภาพตัวอย่างในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้าที่10ประกอบไปด้วยนะครับเอาภาพที่2ก็คือภาพของถ้วยตวงนั่นเองเคยเห็นกันไหมครับเด็กๆเอาต่อไปภาพที่3นะครับภาพที่3ก็คือภาพของนาฬิกาจับเวลานะครับเอาเด็กๆคนไหนที่มีนาฬิกาดิจิตอลเนาะก็อาจจะจับเวลาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาต่อไปภาพที่3นะครับภาพที่3เป็นภาพของเครื่องชั่งนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างยังอยู่ในหน้าที่10กันอยู่นะครับตัวอย่างนี่นะครับเขาบอกว่าแก้มใช้เครื่องชั่งชั่งน้ำหนักตัวเอา อันนี้ก็แก้มนะครับแก้มยืนอยู่บนอะไรครับเนี่ยอยู่บนเครื่องชั่งนั่นเองนะครับเอ้า ภาพที่2นะครับภาคินใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิของน้ำในตู้ปลานะครับอ้าวเทอร์โมมิเตอร์ก็อยู่ในมือของภาคินนั่นเองนะครับ อ้าวต่อไป เก่งใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวของสมุดนะครับอ้าวอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสถานการณ์ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเด็กๆเข้าใจกันแล้วนะครับก็กลับมาที่หน้า7นะครับเปิดหน้าที่7กันเลยเด็กๆนะครับก็จะเห็นกิจกรรมนะครับกิจกรรมชื่อว่า กิจกรรมลองทำดูนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยนำชื่อเครื่องมือการวัดเติมลงในช่องว่างของข้อที่สัมพันธ์กันนะครับเอามีอะไรบ้างนะครับเอามาดูภาพที่1นะครับมีข้อความระบุใต้ภาพด้วยนะครับภาพที่1ก็คือภาพของนาฬิกาจับเวลานั่นเองนะครับภาพที่2ก็คือภาพเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับภาพที่3ก็คือสายวัดตัวนะครับภาพที่4ก็คือกระบอกตวงนะครับภาพที่5ก็คือไม้บรรทัดนะครับเอาทีนี้มาดูโจทย์ปัญหานะครับโจทย์ปัญหามีอยู่5ข้อด้วยกันนะครับข้อ1เขาบอกว่าจุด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 อ้าวมีหลายจุดเลยเนาะใช้ตวงปริมาตรน้ำอะไรใช้ตวงปริมาตรน้ำนะ ถ้ารู้แล้วก็เขียนข้อความนะครับเครื่องมือวัดชนิดนั้นเอาลงในช่องว่างให้ถูกต้องกันเลยนะครับเด็กๆดูการสะกดคำให้ถูกต้องด้วยนะครับ เอาต่อไปข้อ2จุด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  อะไรเอ่ยที่ใช้วัดเอวของคุณแม่อะไรที่ใช้วัดเอวของคุณแม่ครับ เอาเครื่องชั่งน้ำหนักไปวัดได้ไหมเอ่ยโอ้คงไม่ได้เนาะเอาถ้ารู้แล้วก็เขียนคำตอบลงไปกันเลยนะครับ เอาต่อไปข้อที่3แล้วนะครับข้อที่3อยู่ตรงนี้ ข้อที่3จุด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  อะไรเอ่ยที่ใช้ชั่งน้ำหนักของป้าน้อยนะครับอะไรใช้ชั่งน้ำหนักของป้าน้อยนะ ถ้ารู้คำตอบแล้วนะครับก็เขียนลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องกันเลยนะครับ ข้อที่4จุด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  ใช้จับเวลาในการวิ่งของนักกีฬา อะไรกันนะใช้จับเวลาในการวิ่งของนักกีฬานะ ถ้ารู้คำตอบแล้วก็เขียนลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องกันเลยนะครับ ต่อไปข้อที่5ข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับจุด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 อะไรเอ่ยใช้วัดความยาวของกล่องดินสอ อะไรใช้วัดความยาวของกล่องดินสอกันนะ อ้าวถ้ารู้คำตอบแล้วนะครับก็เขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับแล้วเด็กๆก็ลองอ่านตรวจทานอีกทีนะครับอ้าวถ้าพบว่าถูกต้องครบถ้วนทุกข้อแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะครับอ้าวส่งมาให้ครูตรวจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับเด็กๆสวัสดีครับ